เมตตามหามงคลก็แด่สาธุชนศิษย์หลวงพ่อคูณ หลั่งไหลกันมาทำบุญก็พอหลวงพ่อคูณขอให้รวยให้รวย รับแจกวัตถุมงคลก็ประพรมน้ำมนต์สาธุชนพระช่วย เดินสายปลอดภัยไปได้สวยค้าขายร่ำรวยดังถูกหวยเบอร์ใหญ่เพียง
หลวงพ่อคูณช่วยคุ้มช่วยคุ้ม อุ้มเอาไปแช่น้ำมนต์
เหรียญต่างๆ คนเอาไปแล้วก็เชื่อว่า แทงไม่เข้า ยิงไม่เข้า รถชนไม่ตาย
กูไม่ว่า
อย่างนี้ไปสร้างความประมาทให้กับคนหรือเปล่า
อย่างนั้น กูว่าอย่างนี้ที่เอาเหรียญไปเอาพระไปนั่น คือไม่ใช่ว่า จะไปอวดดีอวดเก่งอะไร เอาห้อยคอไปใส่กระเป๋าไปนะกระตุ้นเตือนใจว่าเราจะไปทำสิ่งที่ชั่วช้าสารเลวอย่างหนึ่งอย่างไร
ครับ
ก็ให้นึกถึงคุณพระหรือว่าไอพระที่อยู่กับเรา
อืม
นี่ความหมายกูออกไปอย่างนี้
อืม
ไม่ใช่ว่าเอาไป ยิงไม่ตาย ฟันไม่ตายกูไม่เคยพูดหรอกอย่างมึง
แต่เขาเชื่อคนที่เอาไปเนี่ยเชื่อ
เอาไปเชื่อหรือไม่เชื่อกูก็ไม่ว่ามันต้องการให้กู มันต้องการมันอยากได้ก็ให้มันไป
อืมอืม
กูจะได้เงินมาพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองแล้ว
ครับนั่นคือเป้าหมาย
<laughs>
เหรียญ
ครับสวัสดีพ่อแม่ครูบาอาจารย์และนักสะสมพระเครื่อง และลูกศิษย์ลูกหาพระเดชพระคุณหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ วันนี้วันที่ 4 ตุลาคม 2567 เป็นวันระลึกถึงวันเกิดของพระเดชพระคุณ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ วันที่ 4 ตุลาคม 2466 ผมได้นำ เพลงของ ป่าพยัคฆ์คำพันธ์และ โอวาทของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อคูณมาให้พวกเราได้ฟังกัน เป็นการ เตือนสติ ให้เราคิดถึง ระลึกถึง คำสอนของ พระเดชพระคุณ ครูบาอาจารย์ โดยเฉพาะ ลูกศิษย์ลูกหา สายตะกรุดทองคำ ต้องจำคาถาให้แม่น นะโมพุทธายะ สัจจะสัจจังอธิฐานมิ วันนี้ผมจะนำเหรียญ สหกรณ์รุ่นด่านขุนทดปี 2530 เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ แจกในงานทอดกฐินปี 2530 ให้สังเกตเหรียญ ให้สังเกตใบหน้าหลวงพ่อชัดๆนะครับ 1คือใบหน้า 2คือ มือซ้ายหลวงพ่อที่จับแขนขวาต้นแขนนะครับจะมีนิ้วอยู่4นิ้ว ด้านขวามือจะเป็นรูปพระจันทร์และโลก หมายถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน11หรือวันออกพรรษา ต่อมาเป็น ภาพยมกปาฏิหาริย์ พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากสวรรค์ดาวดึงส์ เพื่อโปรด มนุษย์หลังจากที่โปรดพระมารดาหนึ่งไตรมาส กลับลงมาโปรดมนุษย์และให้พวกเดรัจฉีได้เห็น ปาฏิหาริย์ของพระพุทธเจ้าที่เสด็จลงมา โดยบันไดแก้ว ในวันแรม1ค่ำ เดือน11เดี๋ยวผมจะให้ดูความงดงามละเอียดนะครับ เป็นวันพระเจ้าเปิดโลกคือวันแรม1ค่ำเดือน11ที่พระพุทธเจ้าทรงโปรดให้มนุษย์ได้เห็น3โลกคือโลกสวรรค์ แผ่นดินมนุษย์และ โลกนรกภูมิ อันนี้เป็นพระเจ้าเปิดโลก กรุเตาทุเรียง ที่สุโขทัยนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวประสบการณ์เหรียญรุ่นนี้ ที่ปรากฏเรื่อง เหตุการณ์สยดสยองเมื่อครั้งโรงงานผลิตตุ๊กตาบริษัทเคเดอร์อินดัสเทรียลประเทศไทย เกิดเพลิงไหม้ ทำให้คนงานตายเกือบ300 คนเป็นสถิติผู้เสียชีวิตที่ สูงที่สุดในโลกนับเป็นเหตุการณ์ที่น่าสลดใจ ในรอบปี ที่คนวัยหนุ่มสาวต้องมาเสียชีวิตพร้อมกัน และในนั้นก็มีนางสาวไพรัตน์จีนขุนทศ ที่ มีเหรียญหลวงพ่อคูณ รุ่นปีสหกรณ์รุ่นปี 30 และช่วยให้รอดชีวิต จากความตายในครั้งนั้น โดยกระโดดลงมาจากตึกแต่ร่างกายไม่เป็นอะไรเลย ก็ให้ดูตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ห่วงของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็อยากให้ดูนะครับ จะเห็นพื้นเหรียญนะฮะอันนี้เป็นเนื้อสำริดนะครับ เป็นเหรียญเนื้อสำริดนะฮะไม่ใช่เนื้อทองแดงรมดำนะฮะ ใบหน้านะครับ สังเกตนะครับความชัดเจนของตานะครับคิ้ว ใบหู บ่า เนื้อสำริดนะครับ สังเกตนะฮะจะมีหลายสีนะครับ จะมีสีทองนะฮะสีน้ำเงินสีม่วงนะฮะหลากสีเป็นเนื้อนวโลหะนะครับ คือเนื้อสำริดเนื้อก้าวนะครับ นะฮะให้มองชัดๆนะครับใบหูนะครับ เหรียญรุ่นนี้ปลอมเยอะมากนะครับให้สังเกตดีๆนะครับ ถ้าหากเราได้เห็นเหรียญแท้แบบนี้ เราก็จะแยกออกนะครับว่าเหรียญแท้กับเหรียญปลอมต่างกันอย่างไร มือ นิ้วมือ4นิ้วนะฮะชัดเจนนะครับต้องชัดนะครับแล้วคมนะครับ มือต้องชัดเจนนะครับ เห็นเล็บนะครับ รอยตอกนะครับ15 ค่ำเดือน 11 วันออกพรรษานะครับ ให้ดูนิ้วนะฮะให้ดูนิ้วมือนะครับ ชัดเจนนะครับ เส้นจีวรนะครับ และตรงนี้นะฮะสำคัญนะครับ ยมกปฏิหาร พระเจ้ากำลังเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นี่คือสิ่งที่ น่าจะแสดงยมกปฏิหารและช่วยชีวิตของนางสาวไพรัตน์ สาวโรงงาน ที่รอดชีวิตมาได้ สำคัญนะครับนี่คือ เครื่องหมายแห่ง วันแรม1ค่ำเดือน11หรือตักบาตรเทโว โลหนะที่พวกเราไปตักบาตรทำบุญกันในวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จ ลงมาเปิดโลกนะครับ ชัดเจนนะครับ ให้ดูเท้านะครับ เท้าซ้าย เมื่อขยายเข้าไปนะครับ ตัวฟอนต์หนังสือนะครับ คำว่าพระ เจนนะครับต้องคมนะครับ ฟอนต์แต่ละตัว งดงามนะครับ มีการต่อโค้ดและมีกราฟิกอยู่ภายใน ดูฟอนต์ให้ดีนะครับ เมื่อเราขยายเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นความ คมชัดความงดงามของการออกแบบฟอนต์ นะฮะดูนะดูหัวคล้ายหัว คน มีจมูกมีปากลูกตา ปอปา ปะริ ปริสุทโธ เห็นไหมฮะ งดงามนะครับ อักษรต้องคมนะครับ นะฮะ ทหาร หัวกลมนะครับ นะสายฝนนะครับลาย เหรียญ คำว่าโทนะครับ นะฮะอักษรนะครับ ตัวฟอนต์ชัดเจนนะครับ ริ้วจีวรล่างนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ดูตัวหนังสือนะครับ ฟอนต์จะ มี shadow มีเงานะครับ เดี๋ยวผมจะขยาย ชัดๆนะฮะนี่ด้านหลัง อันนี้ห่วงด้านหลังนะครับ โค้ดนะครับ ชัดเจนนะครับห่วง โค้ดนะครับ นะโมนะฮะตัวนี้ตัวนะนะครับเห็นไหมครับ ฟอนต์ จะบุ๋มตรงกลางนะครับจะเป็นร่องตรงกลางนะครับ สังเกตให้ดี นะโมพุทธายะนะครับ นะมีเงานะฮะมีชาโดว์นะ คล้ายๆเหรียญขยับนะคล้ายๆบล็อกขยับแต่ไม่ใช่นะครับเป็นศิลปะนะครับในการ ออกแบบฟอนต์นะครับ ถ้าเป็นเหรียญเก๊ก็จะไม่มีนะครับ ขอบเหล่านี้จะไม่มีนะฮะชาโดว์ไม่มีนะครับ <coughs> นะฮะเห็นไหมฮะ ต้องมีเงานะครับต้องมีเงา มีเงาทุกอักษรนะครับแล้วขอบนะครับ มันเป็นลายสายฝนนะครับขอบ ฟอนต์จะต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ ผมขยายให้ดูตัวใหญ่เลยนะ นะฮะจะมีขอบเงานะฮะ อันนี้ดูถุงนะครับถุงเงิน งดงามนะครับ แต่ละเม็ดนะครับ ทุกตัวเลยนะครับฟอนต์สังเกตให้ดี จะมีฮะมีหมายมี mark นะครับ ตัวหนังสือทุกตัวเลยนะฮะจะมีหมายมี mark เอาไว้นะครับเต็มไปหมดเลยนะเห็นไหมครับ อันนี้เป็นจุดสังเกตง่ายๆนะครับ ที่ของปลอม ทำไม่ได้นะครับ เห็นไหมฮะ แค่ส่องฟอนต์ก็สามารถที่จะแยกได้เลยนะฮะว่า เหรียญแท้เหรียญปลอม ต่างกันอย่างไรนะฮะดูที่ฟอนต์ก็พอจะทราบนะครับ นะฮะ สหกรณ์ด่านขุนทดนะครับตัวหนังสือ นะฮะสังเกตไหมครับ จะต้องมีลวดลายนะครับแต่ละตัวนะฮะ งดงามนะครับพ.ศ. 2530ครับสุดท้ายนี้ก็ฝากลูกศิษย์ลูกหาพระเดชพระคุณหลวงพ่อคูณปริสุทธโธทุกท่าน วันพฤหัสที่ 17 ตุลาคมเป็นวันออกพรรษาวันที่ 18 วันศุกร์เป็นวัน ตักบาตรเทโวอย่าลืมนะครับไปร่วมกันทำบุญตักบาตรที่วัดใกล้บ้านท่าน ขอให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดี สวัสดีครับ